ลพบุรี เดิมชื่อบุญมีจันแจ่ม เกิดที่บ้านเขาสมอคอน เมื่อวันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2440 ปฐมวัยบิดาและมารดา ได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือ และอักขระขอม กับพระครูประเวศทิพากร หรือหลวงพ่อพระอุปชากง แห่งวัดเขาสมอคอน ซึ่งเป็นสำนักศึกษาพระปริยัติธรรม ต่อมาหลวงพ่อพระอุปชากง ได้บวชให้เป็นสามเณร และอยู่รับใช้อย่างใกล้ชิด โดยได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชาการต่างๆ รวมทั้งติดตามหลวงพ่อออกเดินธุดงค์ เพื่อเสาะแสวงหาความสงบ และเจริญสมาธิอยู่เป็นประจำ เมื่ออายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ จึงอุปสมบทยาว่า อิสโร หลวงปู่บุญมีได้บวชอยู่5 พรรษา หลวงพ่อพระอุปชากง มรณภาพลง หลวงพ่อบุญมีจึงได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นเจ้าอาวาสสืบต่อมา หลังจากนั้นหลวงพ่อบุญมีก็ได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆเพิ่มเติม กับหลวงพ่อสายแห่งวัดเสือ และยังไปศึกษากับหลวงพ่อพระอุปชาสุข สุขสโร แห่งวัดบางลี่ ซึ่งเป็นศิษย์ผู้พี่ จากนั้นได้ศึกษาเพิ่มเติมกับหลวงพ่อแขกวัดหนองมน ส่วนอาจารย์ที่เป็นฆราวาสนั้น หลวงพ่อบุญมีได้ศึกษากับผู้ใหญ่บุญรอดจันแจม ซึ่งเป็นพี่ชายของท่านเองเพราะพระสมเด็จเนื้อเทียนชัย มีผู้ประสบกับตัวเอง ถึงขนาดยิงไม่ออก มีชาวบ้านโดนฟ้าผ่าก็ไม่เป็นอะไรเลย เรื่องที่ฮือฮามากที่สุด เป็นที่โด่งดังหนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าว ประมาณปีพุทธศักราช 2536 คือการล้อมจับผู้ต้องหา ยิงคนตาย และยิงตำรวจได้รับบาดเจ็บ คนร้ายหลบมาอยู่ที่บ้านบางลี่ หมู่บ้านท้ายตลาด ตำรวจไม่ต่ำกว่า 50 นายล้อมจับ คนร้ายยิงต่อสู้ ตำรวจจึงยิงใส่คนร้ายอยู่ที่หลบอยู่ในหลังห้องน้ำเป็นร้อยนัด ห้องน้ำพรุนจนไม่มีชิ้นดี แต่คมกระสุนหาทำร้ายผิวกายของคนร้ายไม่ เป็นที่โจทย์ขานของชาวบ้านมา มาทราบภายหลังว่า คนร้ายรายนี้ในตัวแขวนตะกรุดของหลวงพ่อบุญมี และพระสมเด็จเนื้อเทียนชัย ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อบุญมีรุ่นอื่นๆ ก็มีประสบการณ์ทุกรุ่น ตำรวจทหารที่ประจำการอยู่ภาคใต้ ถึงกับต้องขึ้นมาหาวัตถุมงคล ของหลวงพ่อถึงพื้นที่เขาสมอคอน